โรงเรียนพัชรพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ หมู่ สอง ตำบลนาป่า อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน โรงเรียนพัชรพิทยาคม ได้รับจัดสรรงบประมาณ โครงการที่ได้รับอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ โครงการห้องเรียนดิจิทัล งบประมาณของโครงการที่ได้รับเงินอุดหนุน เจ็ดแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท งบประมาณที่ได้ใช้ไปในการดำเนินงานโครงการ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท งบประมาณคงเหลือ หกพันห้าร้อย บาท ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ด้วยวิธีการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ได้ผู้ชนะจากวิธีประกวดราคาคือ บริษัท เอ เค โคออเปอเรชั่น จำกัด ประโยชน์ด้านการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ห้องเรียนดิจิทัล ห้องเรียนดิจิทัล มีสื่อการสอน ทรี ดี โมเสก ครูสามารถใช้โปรแกรมโมเสกในการจัดการเรียนการสอนได้ทุกกลุ่มสาระ ทั้งวิชาวิทยาศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์ วิชาสุขศึกษา วิชาภาษาอังกฤษ และวิชาภาษาไทย เป็นต้น โปรแกรมโมเสกเป็นสื่อประกอบการจัดการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี เพราะเป็นสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย เห็นภาพชัดเจนและน่าสนใจ ทำให้นักเรียนมีความสุขและสนุกในการเรียนมากขึ้น ห้องเรียนดิจิทัล เป็นห้องเรียนที่มีความพร้อมกับการจัดการเรียน นักเรียนสามารถเข้าถึงแหล่งการเรียนรู้ได้จากทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์ หรือการดูวิดีโอย้อนหลังก็สามารถทำได้ทันที เพียงแค่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต โดยในระหว่างที่เรียน นักเรียนสามารถใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เรียนได้ทันที ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ด้วยตัวเอง รวมถึงครูผู้สอนก็สามารถแทรกข้อมูลเนื้อหาการสอนเพิ่มเติมได้เช่นกัน ช่วยให้การเรียนการสอนในห้องเรียน และการเรียนทางไกลง่ายขึ้น มีส่วนร่วมและโต้ตอบระหว่างนักเรียนกับครูได้มากขึ้น
หัวไหล่หัวไหล่หัวไหล่เหมือนกัน เหมือนกันครับ แล้วมาดูต้น ด้านหลัง กล้ามเนื้อตัวนี้กล้ามเนื้อจับกล้ามเนื้อด้านหลังเอว
ห้องเรียนดิจิทัล เปิดให้บริการอำนวยความสะดวก แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน
ถูกของไฟฟ้าประชาชนด้วยโค้ด
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญารัตน์ แสงกสด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งสำหรับที่หนูได้เรียนห้องนี้นะคะ ห้องเรียนนี้มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ มีสื่อเทคโนโลยีพร้อมการเรียน สามารถเรียนออนไลน์ได้ สามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทันทีเลยค่ะ คุณครูก็สามารถเปิดการเรียนการสอนเพิ่มเติมให้นักเรียนได้เรียนรู้ได้ทันทีจากห้องนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมชื่อเด็กชายณัฐพร พิมพูล อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จากที่ได้ใช้ห้องเรียนดิจิทัล ห้องเรียนดิจิทัล เป็นห้องเรียนที่มีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยและหลากหลาย ครูสามารถใช้จัดการเรียนการสอนได้ทุกกลุ่มสาระ จัดกิจกรรมได้อย่างสนุกสนาน และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่สนับสนุนงบประมาณ โครงการห้องเรียนดิจิทัล ให้กับโรงเรียนพัชรพิทยาคม ขอขอบคุณค่ะ